YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับกำลังตามหาร้าน gift game pass และขายของในแบบต่างๆใน Roblox อยู่ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop บริการที่จริงใจ บริการไว ไว้ใจได้ มีกิจกรรมหน้าเพจ Facebook แจกของฟรีตลอด หากสนใจรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึง dungeon พัฒนากันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยลง dungeon นี้กันยังไม่ค่อยเป็นนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ลงง่ายมากๆนั่นเองฮะถ้าคุณรู้ในการจัดทีมซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีการจัดทีมอยู่แล้วนั่นเองครับแต่เนื่องจากว่าผมวันนี้ครับจะมา guideline ให้ครับว่าตัวละครไหนควรปั้นบ้างและเอาไปลงได้บ้างและ ID นี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 2 ผมจบถึงชั้น 7 หมดแล้วนั่นเองนะครับเพราะทำไมครับเราจะได้รีบไปลงดันทองนั่นเองฮะเอาเป็นว่าข้อมูลตรงคลิปนี้เป็นยังไงบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ดูกันยาวๆได้เลยแล้วกันนะครับใครที่อยากรู้และอยากทำให้ตัวละครคุณเก่งคลิปนี้คุณห้ามพลาดครับป่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ dungeon พัฒนานะครับ dungeon นี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะได้ลงกันทุกๆวันนั่นเองครับแนะนำว่าให้ลงประมาณวันละ 2-3 ตัวแค่นั้นนะครับแล้วก็ดองเอาไว้เพราะบางทีเนี่ย quest guild นะครับมันจะมีให้เราใช้อันนี้ประมาณ 3 ใบนั่นเองนะครับเนาะแน่นอนฮะ dungeon ไฟ dungeon ธาตุน้ำ dungeon ธาตุดินแสงมืดเนี่ยพวกนี้นะครับถ้าคุณลงครบถึงชั้นที่ 7 แล้วมันจะเปิดเป็น dungeon ทองนั่นเองนะครับโอเคฮะเรามาเริ่มกันที่ dungeon ไฟกันก่อนครับผมอาจจะไม่ได้ลงไปให้คุณดูนะซึ่งแน่นอนครับคุณดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณกดกลยุทธ์ดูได้ครับคุณก็ไม่ต้องดูคลิปผมแล้ว โอเคไหมฮะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ แค่อ่านแค่บรรทัด2บรรทัด คุณก็เข้าใจแล้วนั่นเองครับ แต่ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆครับว่าตัวไหนสามารถเล่นได้นั่นเองครับ และควรปั้นขึ้นมาเนาะ ซึ่งแน่นอนครับ dungeon ไฟเนี่ยหลักๆ แล้วมอนมันจะติดเผาไหม้เรานะครับ และมันสามารถเขาเรียกว่าไงมันติดเผาไหม้เรามันตีแรงเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ตัวแช่แข็งนะครับไปทำ damage ต่อเนื่องได้เช่นกันครับ ก็คือมันแช่แข็งปุ๊บมีตัวละครติด damage อีกหนึ่งทีมันจะตี damage แรงขึ้นมากครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นครับ ตัวเราก็ทำ damage ได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวเดียวครับยูอิเล่นได้เอาลงไปกันเผาไหม้ครับ ต่อมาครับ ทีมที่ผมใช้ในทีมนี้ก็คือประมาณนี้เลยครับ โอเคไหมฮะ หลักๆครับอีวานเอาไว้แทงนั่นเองครับยูอิผมแค่4ดาวเฉยๆและผมใส่ของเข้ามาแค่นี้เอง นะครับจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ที่ผมใส่มาเพราะว่าผมเอาไปลงดันอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับก็เลยแค่ประมาณนี้พอนะครับแค่ใส่บล็อกพอจบแล้ว แค่เอามากันไฟไหม้ครับราเชลครับใส่มาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่หลักๆผมจะใส่มาเพื่อเอาไว้เพิ่มจุดอ่อนแล้วก็เอาไว้ทำให้มอนมันตีเบานั่นเองครับ S ผมใส่มาเพื่อลดป้องกันนั่นเองครับถ้าไม่มี S สามารถใช้ตัวละครอย่างบิสกิตได้นะครับและ damage ครับมันไม่ต้องมีก็ได้ อย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้ผมจะใช้ตัวนี้เป็นเจ้าตัว ตัวไหนวะผมจำไม่ได้ <laughs> ผมหาไม่เจอ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้อันนี้นี่เลผมไปเปลี่ยนเป็น skin มานะครับคือ skin มันเปลี่ยนได้เนาะนะครับผมมาใช้เลเป็นหลักเนาะซึ่งมันก็ใช้ได้เนาะซึ่งพวกเนี้ยมันเล่นผ่านอยู่แล้วนั่นเองครับโอเคไหมใช้ตัวแค่นี้ auto ผ่านได้เลยครับตามนั้นนะครับโอเคป่ะไม่ยากนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ยูชินไปก่อนละกันเนาะ
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
แค่นี้เองครับมันก็จะดันผ่านด่าน7เรียบร้อยแล้วครับซึ่งพอด่าน7ก็พอแล้วนั่นเองครับแต่ว่าถ้าคุณแบบอยากได้ของในการพัฒนาตัวละครเพิ่มขึ้นก็พยายามไปผ่านด่านใหม่มันจะคุ้มทุนมากเพราะว่ามันจะผ่านครั้งแรกแล้วคุณจะได้ของอันใหม่นั่นเองนะครับต่อมาครับดันน้ำนะครับแน่นอนเลยนะครับกลยุทธ์เนี่ยบอกไว้ว่าคุณต้องมีตัวละครคุ้มกันแช่แข็งครับโอเคไหมตัวติดพิษเห็นไหมเรได้ใช้แล้วอย่าเพิ่งขายนะคุณดันให้ถึงด่าน7แล้วคุณค่อยขายก็ได้นะครับ เรนะฮะและตัวละครห้ามฟื้นฟูครับแนะนำให้ปั้นโคลอี้ครับส่วนแคตตี้ทิ้งได้เลยนะครับถ้ากับว่าในดันเนี้ยเราจะมี3ตัวที่ล็อกครับก็คือเฟิงเยี่ยนเรและโคลอี้นะครับแต่ว่าในเมื่อถ้าคุณกินเรไปแล้วเนี่ย damage ตัวอื่นก็ทำได้เช่นกันนะครับคุณอาจจะใช้เป็นเจนก็ได้ตัวละคร4ดาวเฉยๆเลย4ดาวเฉยๆเลยทำให้มันถึกพอแล้วเดี๋ยวมันติดพิษติดเลือดไหลยังไงมันก็ตายง่ายครับเพราะว่าบอสมันแค่ติด debuff มันก็ตายง่ายแล้วนั่นเองนะครับโดยทีมที่ผมเอาไว้ใช้ลงธาตุน้ำเนี่ยนะฮะจะเป็นประมาณนี้เลยครับเหมือนเดิมฮะอีวานนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ยูอีแทนได้นะครับรีน่าเนี่ยใช้แทนได้เลยนะครับ damage เหมือนเดิมผมใช้เป็นตัวเรนั่นเองครับและก็นะครับตัวราเชลนะครับแล้วก็เฟิงเยี่ยนเห็นไหมผมทำแค่4ดาวผมเอามายืนแค่ป้องกันเฉยๆจริงๆเซตนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่เป็นเซตแท้งๆไปก่อนเพื่อให้มันถึกเพื่อที่จะยืนทนยืนนานเพื่อที่จะได้ตีธรรมดานะครับกันแช่แข็งไปเรื่อยๆแค่นี้เองครับคุณก็จบแล้วนะครับ auto ส่วน skill ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับเร2อันแล้วก็เรเชลจบเลย auto ได้เลยนะครับจบชั้น7แน่นอนนะครับประมาณนี้ โอเคไหมตามนั้นนะฮะนี่คือ dungeon น้ำครับ ต่อมานะครับ dungeon ธาตุดินครับก็กลยุทธ์เหมือนเดิมครับมันต้องการตัวละครคุ้มกันหมดสติครับหรือว่าป้องกัน stun นั่นเองหลักๆเลยนะครับอีวานครับการ stun ถูกไหมฮะมันป้องกัน stun และใช้โล่ได้ด้วยเช่นกันครับและบอสตัวนี้จะแพ้เผาไหม้อย่างเป็นหลักเลยนั่นเองครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวละครเหล่านี้เลยผมใช้อะไรฮะ มีลาเชลแหละได้ใช้เพราะเป็นตัวฟรีถูกไหมครับนี่ฮะผมจะใช้ลาเชลนะครับเปลี่ยนไปเป็นตัว damage หลักครับและ skill ที่ผมกดจะตามนี้เลยครับผมจะใช้เลก่อนเพื่อแปะพิษแปะพวกพิษพวกเลือดไหลและตามด้วยเลเชลครับแค่นี้ประมาณไม่กี่ turn นะครับมอนก็ตายแล้วนั่นเองครับ โอเคไหมฮะประมาณนี้เห็นปะทีมเปลี่ยนแค่เพียงไม่กี่ตัวครับคุณก็สามารถดันได้เยอะแล้วคุณจะสังเกตดีๆนะว่าเราปั้นแค่ไม่กี่ตัวแต่เราใช้ประสิทธิภาพตัวละครได้นานได้เยอะและไปได้ทุกที่นั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะ dungeon ธาตุแสงครับ อันเนี้ยล็อกตัวละครมากๆนะครับ เพราะว่ากลยุทธ์เนี่ยมันจะต้องการ dealer โจ๊กเกอร์นั่นเองครับ โอเคไหมครับเพราะว่าโจ๊กเกอร์มันตีได้หลายฮิตและฮิตเยอะที่สุดในเกมแล้วนั่นเองครับ โดยการเล่นอันนี้เนี่ยเราจะเน้นโจ๊กเกอร์เป็นหลักแล้วก็พยายามทำทีมให้ถึกนั่นเองครับ และโคลอี้ห้ามขาดครับเอาไว้กันไฟช็อตนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะต้องการ 2 ตัวในตี้ตัวอื่นเป็นอะไรก็ได้ครับ ซึ่งทีมที่ผมจัดนะครับจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมทีมเดิมๆเพิ่มเติมคือถอดอีวานออกไปแต่จริงๆใส่อีวานเข้ามาได้นะ แทนตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคป่ะแต่ว่าการที่ทำเลือดไหลหรือไฟไหม้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะได้ฮิตเพิ่มด้วยนะครับประมาณนั้นผมก็เลยเล่นทีมพวกนี้มันก็เลยผ่านง่าย ทีมแค่นี้เองจริงๆโจ๊กเกอร์ไม่ได้ใส่ของด้วยนะครับสังเกตดีๆนะ ไม่ได้ใส่แต่ว่าถอดไปก่อน ใส่เป็นบล็อกมาเป็น HP นะครับประมาณนั้นเนาะถอดไปก่อนนะครับแค่ 4 ดาวเอามาลดเกราะของมันก็ไหวแล้วครับซึ่งผมเนี่ยดันยาวๆ ซึ่ง skill ที่เซตประมาณนี้เลยครับผมจะโจ๊กเกอร์แบบนี้ก่อนเพราะว่าเราเน้นลดเกราะนะแล้วก็แรเชลครับเพื่อที่จะได้แบบตี 2 ครั้งแบบนี้เลยครับมามี2ฮิตเนาะประมาณนั้นครับเพื่อที่จะได้ลดเกราะมันไวๆแค่นั้นเองครับนี่คือหลักๆในการเล่นนะครับเห็นปะตัวละครแค่นี้ดันจบถึงด่าน 8 เลยนะครับผมจึงนำไปนะครับ EVO ตัวละครธาตุแสงหลายๆตัวได้นั่นเองนะฮะต่อมาครับธาตุมืดครับดันนี้เอาจริงคือค่อนข้างตึงแต่จริงๆมันจะตึง 8 90 แหละ ตัวเนี้ยมันจะล็อกอยู่ตัวเดียวเลยครับลีโอครับกันเดทครับตัวอื่นเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลย แต่ว่าเราสามารถใช้ damage เป็นเรได้เช่นกันครับเพราะว่าดันเนี้ยมันแพ้เลือดไหลนั่นเองนะครับแล้วก็แพ้พิษนะแต่หลักๆเลือดไหลจะดีที่สุด ส่วนในดันเนี้ยจริงๆล็อกตัวละครเป็นลีโอลูซี่แล้วก็โคลอีนั่นเองนะครับตามนั้นแต่ว่าชั้นสูงๆเนี่ยมันจะถึกมากๆและบอสจะตีแรงเนาะเท่ากับว่าลูดี้เนี่ยมันจะได้ใช้นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสครับเล่นเท่าที่ไหวนั่นเองเนาะซึ่งทีมที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นทีมนี้นั่นเองครับ สังเกตดีๆนะ ผมจะเล่นอีวานเยอะมากนะครับกับตัวละครอย่างรีน่านะครับแล้วเป็นไงครับผมล็อกตัวละครอย่างโคลอี้เอาไว้นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างตัวนี้ครับเจ้าตัวลีโอเอาไว้กันเดทนั่นเองครับของที่ใส่ประมาณนี้เลยครับหลักๆก็เป็นบล็อกยืนได้แล้วสบายๆซึ่ง skill ที่ผมใช้นะครับตามนี้ครับลีโอแปะเลือดไหลครับแล้วนี่ก็แปะเลือดไหลกับพิษครับแล้วก็ติดพิษเหมือนเดิมแค่นี้เองครับ auto สบายๆเลยครับที่เหลือก็ปล่อยมาเล่นเองจบครับแค่นี้คุณก็สามารถจบทุก 7 ด่านได้แล้วครับแล้วพอคุณจบทั้งด่าน 7 ทั้งหมดตรงนี้แล้ว คุณก็จะเปิด dungeon ทองครับซึ่ง dungeon ทองเนี่ยผมก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ผมติดที่ 6 ซึ่ง 7 8 9 เนี่ย 10 เนี่ยมันยากครับมันต้องใช้ปาสคานเท่านั้น ถ้าไม่ใช้ปาสคานอาจต้องเป็นเอสปาดาเอสปาดาเนี่ย7ยังพอได้นะครับแต่ต้องเทพพอประมาณครับ damage ต้องดีด้วย แต่ตอนนี้ 6 คือโอเคครับซึ่งผมใช้ทีมนี้ครับ หลักๆก็คือจากทีมบัวนั่นเองครับเบลิก้าเนี่ยผมใส่มาเฉยๆผมใส่มาเพื่อ buff critical เฉยๆครับแค่นั้นเลยไม่มีแหละครับเท่ากับคุณสามารถมีตัวอื่นได้ยูชินเช่นกันครับใส่มาเฉยๆครับหลักๆ damage ผมอยู่ที่เอสปาด้าอยู่แล้ว ซึ่ง skill ที่ผมใช้ครับจะเป็นประมาณนี้ครับวางบิสกิตนะครับ buff ไปเลยตีบอสถ้าไม่บิสกิตสามารถใช้ S ได้เช่นกันนะเพราะว่าลดป้องกันนะครับเนาะก็วางครับวางนี้เลย แล้วก็แน่นอนครับ ติดพิษครับแล้วก็ไปชาร์จยิงแล้วก็ยิงอันนี้หนึ่งทีจบเลยครับแค่นี้ครับแป๊บๆมอนตายแล้วนั่นเองฮะก็ไม่มีอะไรมากครับ โดยรวมประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ dungeon รายวันที่คุณสามารถพัฒนาตัวละครของคุณไปให้ไวมากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ID นี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายแค่เติมรายเดือนนะครับ และก็ ผมเพิ่งเล่นถึงวันที่ 4 เท่านั้นณวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยคืออัดคลิปตอนเช้านะฮะ ย้ำว่าอัดคลิปตอนเช้านะ ก็คือหลังจากที่ลงไลฟ์ไปแล้วผมอัดคลิปต่อเลยนั่นเองครับสังเกตดีๆนะเราเล่นมา4วันนะครับผมจะดู stat ID นี้ละกันนะครับ นี่เลย นะฮะจบ 7 หมดแล้วมี 8 ขึ้นทอง 6 แล้ว story ถึง 13 29 ครับซึ่งวันนี้ใน live stream เราจะดันถึง 14 นั่นเองครับ โอเคไหมซึ่งมันถึงแน่ๆผมมั่นใจผมได้ไทโอมาแล้วนะครับแล้วก็วัวผม9แล้วแล้ววันนี้ใน live stream ก็จะวัว10ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือ ID สายฟรีที่ 4 วันกำลังจะไป end game นะครับก็ใครที่กำลังตามอยู่พยายามดูย้อน live stream ได้ครับว่าแนวทางในการเล่นของผมเป็นยังไงบ้างผมไม่ได้ใช้ไทโอในการดันมาเลยครับตั้งแต่ต้นนะครับผมสมบุกสมบันขนาดไหนนะฮะผมล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนไม่สมบุกสมบันเนาะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนสำหรับการเล่นนะครับแต่ก็ผ่านมาได้ดีครับใครที่อยากได้แนวทางลองไล่ดูคลิปเอาแล้วกันเนาะไล่ดู live stream แล้วกันเพราะว่าผมทำคลิปในการสรุปไปแล้วยอดวิวค่อนข้างน้อยเลยไม่ได้ทำต่อนั่นเองแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนนั้นจะมีความสุขนะครับกับการเล่นเกมมากๆแล้วก็ลง dungeon พัฒนานะครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะให้เก่งมากๆแล้วก็ไปถึง14แล้วหลังจากนั้นคุณจะเป็นเสือนอนกินครับฟาร์ม ruby สบายๆนั่นเองครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ขอบคุณมากๆนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปไหนนะครับก็จะไปรับฟังแล้วก็รับชมนะครับตามนั้นเลยไปแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ